จะนำเอกสารใบตายหรือว่าเอกสารอะไรต่างๆครับที่ยืนยันว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เราจริงๆมีการเสียชีวิตจริงๆนะครับเข้ามาทำเรื่องกับมหาลัยนะครับ
Hello Hello สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมในช่อง ArtArt Chanel นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูอยากให้ทุกคนกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง ArtArt Chanel ด้วยนะครับ วันนี้จะไปพบกับเรื่องอะไรไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับอาจจะมาในหัวข้อการเลื่อนเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ ว่ามีกรณีไหนบ้างนะครับ ที่จะขอเลื่อนการรับในปีถัดไปได้นะครับหนึ่งนะครับจะเป็นกรณีของผู้หญิงนะครับที่มีการตั้งครรภ์นะครับเกิน 8 เดือนแล้วนะครับ ก็อาจจะนำเอกสารนะครับ หลักฐานต่างๆนะครับ หลักฐานการฝากครรภ์หรือหลักฐานการตั้งครรภ์ที่มีใบรับรองแพทย์เนาะว่าเราตั้งครรภ์เนี่ยไปยื่นทำเรื่องในหน่วยงานนั้นๆนะครับ บาง ก็จะไปยื่นในหน่วยงานนั้นๆ ให้อธิการบดีอนุมัติก่อนนะครับ ก็อาจจะ ยื่นเรื่องขอเลื่อนในปีถัดไปได้นะครับ กรณีที่2นะครับจะเป็นกรณีป่วยกระทันหันหรืออุบัติเหตุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกรณีแรกเลยนะครับ ก็อาจจะมีใบรับรองแพทย์ หรือว่าหลักฐานอะไรต่างๆครับ ก็ให้ไปยื่นทำเรื่องกับคณะกับมหาลัยก่อนนะครับ กรณีที่3นะครับ กรณีที่บิดามารดานะครับ มีการเสียชีวิตลงนะครับ โดยบิดามารดาเนี้ยต้องมีความสัมพันธ์กับบุคคลที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ ก็จะนำเอกสารใบตายหรือว่าเอกสารอะไรต่างๆครับที่ยืนยันว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เราจริงๆ มีการเสียชีวิตจริงๆนะครับ เข้ามาทำเรื่องกับมหาลัยนะครับ แล้วก็ให้ผู้มีอำนาจคณบดีมหาลัยอะไรเนี่ยก็จะทำเรื่องในการเลื่อนเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรให้นั่นเองนะครับ กรณีที่4นะครับ กรณีนี้จะเป็นกรณีที่มีการเรียนต่อหรือทำงานที่ต่างประเทศแล้วไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรได้ ก็จะต้องทำเรื่องและก็นำเอกสารต่างๆนะครับ มาทำเรื่องเหมือนทุกๆกรณีเลยนะครับ และกรณีที่5นะครับ กรณีสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะกรณีอะไรมีความจำเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเกิดแก่เจ็บตายเจ็บป่วยหรือมีธุระอะไรสำคัญต่างๆนะครับ จะต้องนำหลักฐานเอกสารอะไรยืนยันว่าเราจำเป็นที่จะขอเลื่อนจริงๆ แล้วก็ต้องมาเขียนคำร้อง แล้วก็ยื่นให้อธิการบดีหรือมหาลัยหรือผู้มีอำนาจอะไรต่างๆ เซ็นอนุมัติยินยอมก่อนนะครับ ถึงจะได้มีการเลื่อนการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นรอบถัดไปนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับอาขอบอกกันเลยนะครับว่าในแต่ละมหาลัยนะครับก็จะมีกฎระเบียบนะครับการขอเลื่อนเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนี้นะครับที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าบางมหาลัยก็อาจจะแบบมีหลายกรณีกว่านี้บางมหาลัยก็อาจจะแบบ ลดหย่อน กรณีพิเศษได้เยอะกว่านี้นะครับอันนี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง ArtArt Chanel นะครับยังไงก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ